ครับมาดู กีฬาเทศบาล ตำบลสูงอำเภอโนนสูงวันนี้วันแรกครับวันที่4ธันวาคม68ครับก็กีฬาเปตองนะครับ สนามในโรงยิมนานาครับ วันนี้ ตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มนะครับ ผมเพิ่งมาถึงครับ4 ทุ่มก็4 ทุ่มแล้วบาสเกตบอลเขาจบไปแล้วนะครับอันนี้ซ้อมเล่นแล้วก็กีฬาฟุตซอลจบไปแล้วครับมาไม่ทันนะครับตอนนี้ก็จะมาดู เปตองครับ สวัสดีครับลูกสวัสดี
อะไรอีก
สวัสดีครับประธาน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีจักเอ่ยจัก
นะครับ
วันนี้มีจักรุ่นจักเอ่ย
วันนี้ยังไม่แข่งวันนี้ยังไม่แข่งเป็นการซ้อมเฉยๆครับ
มาซ้อมมือ ซ้อมมือเฉยๆ
เช่ามือเฉยครับ
อ๋อ
ซ้อมมือลองไฟลองแสงสว่างเริ่มพรุ่งนี้ครับเริ่มพรุ่งนี้
มาลองไฟ อ๋อวันนี้มาลองไฟเฉยๆ 30ทีมแบ่งจักสาย
ครับ ครับสมมติ30 ทีม ครับ30 ทีมเริ่มพรุ่งนี้แบ่งเป็น8สาย
8สาย
8สาย8สนามสายละ4ทีมครับพรุ่งนี้
อะไรทีม
ครับ
วนครบกันหมด
ก็พบกันมุกครับแต่ว่าใครแพ้2ก็ตกรอบชนะ2เข้ารอบ แต่ละสาย
อ๋อโอเค
ก็คือแบ่งว่าเขาเรียกว่า double knockout เนาะภาษาเปตอง
ครับ ครับ
ถ้าใครแพ้2ครั้งตกรอบใครชนะ2ครั้งตกรอบในสายเดียวกัน
อืม
ครับประมาณนั้นครับ เริ่มพรุ่งนี้เริ่มพรุ่งนี้ครับวันนี้ลองสนามเฉย
ลองสนามเฉยๆ
ลองไฟ
วันนี้พี่น้องเองมาลอง มาจากทีมหลากหลายตำบลอำเภอไหม
ทั่วทั้งอำเภอเราเลยเพราะเรา open ในอำเภอ
อ๋อ
มาเที่ยวในอำเภอครับมาจาก
ต่างอำเภอ
ตำบลเขาก็มีตำบล ใหม่ก็มา
อ๋อ
ตำบลด่านค่าก็มีมาหมดเลย
ต่างอำเภอไม่มี
ไม่มีครับเรามีต่างอำเภอแล้วเอาแค่ในอำเภอเราครับ
อ๋อขอบคุณครับ
นั่น open ในอำเภอ
ประธานชื่ออะไรเนาะใช่เคยประธานชมรมใช่ไหม
ใช่
โคปองเอยเปตองนนสูง
สุนทรย่าสันเทีย
นี่เกษียณยังนอกเนี่ย
กันยาที่ผ่านมานี่เลยอาจารย์
นี่ เห็นบ้านสวยมันจะแวะไปเยี่ยมเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไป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  ครับผม
ครับ เราเล่นนะนี่หรือเป็นกรรมการ
มาดูครับมาดูเขา
อันนี้มาดูเขาเฉยๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อยู่เลย เอ้ยทำไมทำเป็นวะ ทำไมทำเป็น
ครับ ครับหลังมาดูกันได้ครับ